สันหลังของชาติเนาะ อืม หลังหน้า หลังนี่แหละจ้ะ ทำนาทำสวน พอได้ผลผลิตมาเราก็เอาสันหลังของชาติเนาะ อืม หลังหน้า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินไปประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะงาน งานของเพิ่น อยู่ประมาณนี้จ้ะ ถ้าว่า ดีไปอย่างเนาะจ้ะเนาะ ทางเหนือเฮามันบ่มีฝนเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าทางอีสานเฮาน่ะ ก็ได้ยินพี่น้องว่าหลายคนอยู่หลายท่านอยู่จ้ะว่า สู้ฟ้าหน้าสู้ดินไปประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะงาน งานของเพิ่น อยู่ประมาณนี้จ้ะ ถ้าว่า พี่น้องจ๋า เฮ็ดตึงตากข้าว ตากข้าวจ้ะ เพราะว่า สันหลังของชาติเนาะ อืม หลังหน้า หลังนี่แหละจ้ะ ถ้าเอิ่นเอาไว้กินก็คือ ว่าง่ายๆเนาะ เอาไว้กินก็เวลาเราไปสีนี่ก็จ้ะเนาะคันเราเฮ็ดนาปัง ก็เฮ็ดคราวเดียวก็สิได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ อันวิถีชีวิตของชาวนาเราจ้ะ นี่แหละจ้ะคือ อัน พี่น้องเราก็ รู้ๆกันเนาะจ้ะเนาะถ้า ถ้าเขาบ่ไอ้ พี่น้องจ๋า เฮ็ดตึงตากข้าว ตากข้าวจ้ะ เพราะว่า อัน ข้าวเนี่ย ข้าวตากฝน นั่นล่ะจ้ะคือลำบากอีตรงที่ว่านี่ล่ะ ตรงที่ว่าเรามาเฮ็ดไอ้ ไอ้ นาเฮ็ดข้าวตากจ้ะ แต่ว่าคันตากเป็นฟ่อนก็เป็นอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เราตากเป็นอันเม็ดนี่ล่ะจ้ะ ถ้าเอิ่นเอาไว้กินก็คือ ว่าง่ายๆเนาะ เอาไว้กินก็เวลาเราไปสีนี่ก็แห้ง มันก็เอาขึ้นเล้าบ่ได้จ้ะเวลาเราไปสีไปสีได้แล้วนะพี่น้องจ๋า มันก็สิมุ่นก็สิแตกสิหักไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ ตากข้าวจ้ะตากข้าว ต้องเฮ็ดให้มันบางบางจ้ะ เฮ็ดบางบางแห้งดีดีแห้ง มันก็เอาขึ้นเล้าบ่ได้จ้ะเวลาเราไปสีไปสีได้แล้วนะพี่น้องจ๋า มันก็สิมุ่นก็สิแตกสิหักไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ ทุกคนก็ต้องเอาอัน ข้าวให้ นี่แหละจ้ะคือ อัน พี่น้องเราก็ รู้ๆกันเนาะจ้ะเนาะถ้า ถ้าข้าวบ่ไอ้จ้ะเนาะคันเราเฮ็ดนาปัง ก็เฮ็ดคราวเดียวก็สิได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ อันวิถีชีวิตของชาวนาเราจ้ะ เฮ็ดเนาะตากเป็นเม็ดก็ถือว่าโอเคล่ะจ้า โอเคแล้ว เอาไว้กินไว้กินโดนๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ทุกคนสิว่าคือจั่งยายตึงบ่ ว่าพี่น้องเฮาเนี่ย แต่ว่าก็สิบ่มุ่นจ้ะ ข้าวเฮานี่น่ะ เขาบ่มุ่นเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะ ยายตึงก็เลยว่า อั่น ต้องตากให้แห้งๆ ตากให้ไว้ทำพันธุ์แหน่เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้เป็นเสื้อเป็นแนวมันเนาะ นี่ล่ะจ้ะ คืองานอันหลักของไอ้ชาวบ้านเฮาเฮ็ดเนาะ ตากเป็นเม็ดก็ถือว่าโอเคล่ะจ้า โอเคแล้ว หมุนเวียนกันไปแต่ละปี สามสี่เดือนเฮาก็ค่อยสิได้เก็บเกี่ยวไปจ้ะ อันชีวิตชาวนาของเฮามันก็มีอยู่แค่แห้ง มันก็เอาขึ้นเล้าบ่ได้จ้ะ เวลาเฮาไปสี ไปสีได้แล้วนะพี่น้องจ้ะ มันก็สิมุ่นก็สิแตกสิหักไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ ก็สิบ่มุ่นจ้ะ ข้าวเฮานี่น่ะ เขาบ่มุ่นเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะจ้ะ ยายตึงก็เลยว่า อั่น ต้องตากให้แห้งๆ ตากเฮ็ดเนาะ ตากเป็นเม็ดก็ถือว่าโอเคล่ะจ้า โอเคแล้ว อันนี้ล่ะจ้ะ ทำนาทำสวน พอได้ผลผลิตมาเฮาก็เอาเฮ็ดเนาะ ตากเป็นเม็ดก็ถือว่าโอเคล่ะจ้า โอเคแล้ว แห้ง มันก็เอาขึ้นเล้าบ่ได้จ้ะ เวลาเฮาไปสี ไปสีได้แล้วนะพี่น้องจ้ะ มันก็สิมุ่นก็สิแตกสิหักไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ เฮาก็ต้องตาก บ่ตากบ่ได้จ้ะพี่น้อง ตากให้มันแห้ง แห้งแล้วก็เอาไว้กินแหน่ ให้แห้งแห้งจ้ะ แห้งแห้งแล้วเราก็ อั่น ไว้เวลาเราไปสี เวลาเราเฮ็ดเสื้อเฮ็ดไอ้พันธุ์อีก เราก็เฮ็ดได้ง่ายง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไว้กิน ไว้กินโดนโดนเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะ ทุกคนสิว่าคือจั่งยายตึงบ่ ว่าพี่น้องเฮาเนี่ย แต่ว่าก็แห้ง คันแดดดีดีคือจั่ง อั่น วันนี้จ้ะ พี่น้องเราก็ตากแค่สองสามแดดก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ว่า นี่ล่ะจ้ะคือ อั่น พี่น้องเฮาก็รู้รู้กันเนาะจ้ะเนาะ ถ้า ถ้าข้าวบ่ไอ้แห้งแห้งจ้ะ แห้งแห้งแล้วเราก็ อั่น ไว้เวลาเราไปสี เวลาเราเฮ็ดเสื้อเฮ็ดไอ้พันธุ์อีก เราก็เฮ็ดได้ง่ายง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ อั่น ข้าวเนี่ย ข้าวตากฝน นั่นล่ะจ้ะ คือลำบากอีตรงที่ว่านี่ล่ะ ตรงที่ว่าเรามาเฮ็ดเนาะ ตากเป็นเม็ดก็ถือว่าโอเคล่ะจ้า โอเคแล้ว ดีไปอย่างเนาะจ้ะเนาะ ทางเหนือเรามันบ่มีฝนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าทางอีสานเราน่ะ ก็ได้ยินพี่น้องว่าหลายคนอยู่ หลายท่านอยู่จ้ะว่าแห้งแห้งจ้ะ แห้งแห้งแล้วเราก็ อั่น ไว้เวลาเราไปสี เวลาเราเฮ็ดเสื้อเฮ็ดไอ้พันธุ์อีก เราก็เฮ็ดได้ง่ายง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ แห้งแห้งจ้ะ แห้งแห้งแล้วเราก็ อั่น ไว้เวลาเราไปสี เวลาเราเฮ็ดเสื้อเฮ็ดไอ้พันธุ์อีกเราก็เฮ็ดได้ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะเฮ็ดเนาะตากเป็นเม็ดก็ถือว่าโอเคละจ้า โอเคแล้ว ดีไปอย่างเนาะจ้ะเนาะ ทางเหนือเรามันบ่มีฝนนะจ้ะเนาะ แต่ว่าทางอีสานเราน่ะ ก็ได้ยินพี่น้องว่าหลายคนอยู่หลายท่านอยู่จ้ะว่า ไว้ทำพันธุ์แหน่เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้เป็นเสื้อเป็นแนวมันเนาะ นี่แหละจ้ะ คืองานอันหลักของไอ้ชาวบ้านเราสันหลังของชาติเนาะ อืม หลังหน้าหลัง พี่น้องจ๋าเฮ็ดตึงตากข้าวตากข้าวจ้ะ เพราะว่าเราก็ต้องตากบ่ตากบ่ได้จ้ะพี่น้อง ตากให้มันแห้งแห้งแล้วก็เอาไว้กินแหน่แห้งคันแดดดีๆคือจั่งอั่นวันนี้จ้ะ พี่น้องเราก็ตากแค่สองสามแดดก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนี่แหละจ้ะว่าแห้งคันแดดดีๆคือจั่งอั่นวันนี้จ้ะ พี่น้องเราก็ตากแค่สองสามแดดก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนี่แหละจ้ะว่าแห้งๆจ้ะแห้งๆแล้วเราก็อั่นไว้เวลาเราไปสี เวลาเราเฮ็ดเสื้อเฮ็ดไอ้พันธุ์อีกเราก็เฮ็ดได้ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะแห้งคันแดดดีๆคือจั่งอั่นวันนี้จ้ะ พี่น้องเราก็ตากแค่สองสามแดดก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนี่แหละจ้ะว่าแห้งๆจ้ะแห้งๆแล้วเราก็อั่นไว้เวลาเราไปสี เวลาเราเฮ็ดเสื้อเฮ็ดไอ้พันธุ์อีกเราก็เฮ็ดได้ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะสู้ฟ้าหน้าสู้ดินไปประมาณนั้นเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะงาน งานของเพิ่นอยู่ประมาณนี้จ้ะถ้าว่าเฮ็ดไอ้ไอ้นาเฮ็ดข้าวตากจ้ะแต่ว่าคันตากเป็นฟ้อนก็เป็นอีกแบบหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้เราตากเป็นอันเม็ดนี่จ้ะใกล้สิแห้งแล้วจ้ะพี่น้องอีกสองแดดจ้า สวัสดีจ้าสันหลังของชาติเนาะอืมหลังหน้าหลังเฮ็ดเนาะตากเป็นเม็ดก็ถือว่าโอเคละจ้า โอเคแล้วสันหลังของชาติเนาะอืมหลังหน้าหลังแห้งๆจ้ะแห้งๆแล้วเราก็อั่นไว้เวลาเราไปสี เวลาเราเฮ็ดเสื้อเฮ็ดไอ้พันธุ์อีกเราก็เฮ็ดได้ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะแห้งคันแดดดีๆคือจั่งอั่นวันนี้จ้ะ พี่น้องเราก็ตากแค่สองสามแดดก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะนี่แหละจ้ะว่านี่แหละจ้ะทำนาทำสวนพอได้ผลผลิตมาเราก็เอานี่แหละจ้ะทำนาทำสวนพอได้ผลผลิตมาเราก็เอา ตากข้าวจ้ะตากข้าว ต้องเฮ็ดให้มันบางบางจ้ะ เฮ็ดบางบางแห้งดีดีแห้ง คันแดดดีดีคือจั่งอั่นวันนี้จ้ะ พี่น้องเราก็ตากแค่สองสามแดดก็ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้ะ ว่าอั่น ข้าวเนี่ย ข้าวตากฝน นั่นล่ะจ้ะ คือลำบากอีตรงที่ว่านี่ล่ะ ตรงที่ว่าเรามาไว้ทำพันธุ์แหน่เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้เป็นเชื้อเป็นแนวมันเนาะ นี่ล่ะจ้ะ คืองานอันหลักของไอ้ชาวบ้านเราแห้ง มันก็เอาขึ้นเล้าบ่ได้จ้ะ เวลาเราไปสี ไปสีได้แล้วนะพี่น้องจ้ะ มันก็สิมุ่นก็สิแตกสิหักไปจั่งซั้นน่ะจ้ะ ตากข้าวจ้ะ ตากข้าว ต้องเฮ็ดให้มันบางบางจ้ะ เฮ็ดบางบางแห้งดีดี หมุนเวียนกันไปแต่ละปี สามสี่เดือนเราก็ค่อยสิได้เก็บเกี่ยวไปจ้ะ